สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งครูฝากนักเรียนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับโอเควันนี้นะครับครูจะมาเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีนะครับของปี 2565 ที่นักเรียนได้ไปสอบกันมา มาดูกันเลยครับข้อที่ 6 X Y และ Z เป็นสัญลักษณ์สมมุติของธาตุที่อยู่ติดกันในคาบเดียวกันโอเคครับครูไฮไลท์ไว้หน่อยนะว่ามันอยู่คาบเดียวกัน ธาตุทั้ง3มีสมบัติดังนี้โอเคครับเขาก็ให้ข้อมูลมา 1 2 3 สิ่งที่โจทย์ถามครับคือข้อใดถูก ถ้าโจทย์ถามแบบนี้นะครับเราก็ต้องไปวิเคราะห์ครับว่าในข้อ 1 2 3เนี่ยโจทย์ให้ข้อมูลอะไรมาบ้างแล้วเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาตอบในข้อกอไก่ขอไข่คอควายงองู โอเคนะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาทำไปพร้อมกันเลยครับข้อที่ 1 ธาตุ Y ครับไม่เกิดปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้อง แต่เกิดปฏิกิริยากับไอน้ำได้สารละลายเบสและฟองแก๊สขนาดเล็ก เขาแอบบอกใบ้มาครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นครับจะเป็นสารละลายเบสและฟองแก๊สขนาดเล็ก ปกติแล้วนะครับถ้าอะไรก็ตามที่มันทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วได้เป็นสารละลายเบสได้ฟองแก๊สด้วย สารตัวนั้นจะเป็นโลหะครับ โดยปกติเนี่ยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือโลหะจะทำปฏิกิริยากับน้ำผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็คือจะกลายเป็นเบสบวกกับแก๊สไฮโดรเจนครับ ทีนี้นักเรียนพยายามนึกนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยโลหะมันก็คือมีหมู่ 1A กับหมู่ 2A ใช่ไหมนักเรียนก็ต้องเลือกความเป็นไปได้ครับว่ามันจะเป็นหมู่ 1 หรือหมู่ 2 แต่โดยปกติแล้วนะครับเขาก็บอกมาชัดเจนนะว่าธาตุ Y อ่ะมันไม่เกิดปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้อง นักเรียนจำได้ไหมถ้าเป็นโลหะหมู่ 1A อ่ะจะทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้องนะครับเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงเลยอย่างเช่นโลหะโซเดียมทำปฏิกิริยากับน้ำอ่ะเกิดการระเบิดแน่นอนดังนั้นมันไม่มีทางที่จะเป็นโลหะหมู่ 1ครับ แสดงว่าธาตุ Y ของเราครับธาตุ Y จะอยู่ หมู่ 2A ครับ โอเคนะ ซึ่งปกตินะโลหะ Y ถ้าครูแทนเป็น Y บวกกับน้ำได้เป็นเบสนะก็จะเป็น YOH ครับบวกกับแก๊สไฮโดรเจน แล้วครูแคร์รู้ได้ไงมีเหตุผลอะไรมารองรับอีกบ้างครับว่าทำไมมันถึงอยู่หมู่ 2A แน่นอนครับมันเกิดปฏิกิริยากับน้ำได้ในกรณีที่เราให้พลังงานความร้อนหรือว่าให้ความร้อนเข้าไป สังเกตจากการที่โจทย์เขาบอกคำว่าไอน้ำครับ ไอน้ำเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีความร้อนแน่เลย ดังนั้นมันจึงเป็นโลหะหมู่ 2 ชัดเจนเลย โอเคนะครับ อันนี้คือข้อมูลของข้อที่ 1 ที่โจทย์ให้มา ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของโจทย์ข้อที่ 2 กันดีกว่าครับ อ่านพร้อมกันนะ เปรียบเทียบขนาดไอออนที่เสถียรของธาตุ X Y และ Z ได้ดังนี้ครับ X เป็น X บวก Y เป็น Y บวก แล้วก็ Z เป็น Z บวก โดยที่ X มากกว่า Y มากกว่า Z เมื่อเขาต้องการเปรียบเทียบขนาดไอออนที่เสถียรของธาตุครับคำว่าเสถียรนั่นหมายความว่านักเรียนพยายามนึกนะว่าการบรรจุอิเล็กตรอนในวงนอกสุดมันพยายามให้ครบกฎออกเตตก็คือครบ 8 ครับ มันจะมีความเสถียรคล้ายกับแก๊สเฉื่อยแก๊สหมู่ 8 ครับ ดังนั้นเมื่อกี้จากข้อมูลในข้อ 1 เมื่อกี้เราก็รู้อยู่แล้วครับว่า y เนี่ยอยู่หมู่ 2A ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็น y ไอออนมันก็ต้องเป็น y 2บวกครับ เพราะว่าอยู่หมู่ 2A เห็นไหมครับ โลหะหมู่ 2 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 2 แล้วถ้ามันมีประจุเป็น 2 บวก แสดงว่า 2 ตรงเนี้ยมันหายไปใช่ไหม ชั้นถัดมามันก็จะครบ 8 ครับ ดังนั้นมันจึงจะเสถียร ต่อมาครับ ตัวที่เสถียรกว่า y ครับ เขาก็บอกว่าเป็น x ดังนั้นตัวที่เสถียรกว่า y อิเล็กตรอนออกไปเพียงแค่อิเล็กตรอนเดียว มันก็มีอยู่หมู่เดียวครับ ก็คือหมู่ 1 มันก็คือเป็น x บวก เพราะว่าอะไรครับ เพราะ y เนี่ยมันอิเล็กตรอนมันหายไป 2 อิเล็กตรอนเลยใช่ไหมกว่ามันจะเสถียร และตัวที่เสถียรน้อยที่สุดก็คือ z ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้า x อยู่หมู่ 1 เสถียรมากสุด y อยู่หมู่ 2 อิเล็กตรอนหายไป 2 อิเล็กตรอนมันถึงจะเสถียร z ที่มีความเสถียรน้อยสุดมันก็ต้องเป็น z 3 บวกครับ อันนี้คือข้อมูลจากโจทย์ข้อที่ 2 ที่เขาบอกมานะครับ เปรียบเทียบขนาดไอออนที่มันเสถียร ดังนั้นพอเรารู้แบบนี้ครับทำให้เราทราบหมดเลยครับว่า x อยู่หมู่ 1A ถูกไหมครับ เพราะว่ามีบวกเดียว และ z ครับอยู่หมู่ไหน z จะอยู่หมู่ 3A ถูกไหมครับ เพราะมันมีประจุหรือว่ามีไอออนเป็น 3 บวกนั่นเอง โอเคครับ อันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มาในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะ ต่อไปครับเป็นข้อมูลที่เขาให้มาในข้อที่ 3 ครับ มาดูต่อนะ โจทย์เขาก็บอกว่าไอออนที่เสถียรของธาตุ Z โอเคครับ พูดถึงธาตุ Z นะ และไอออนที่เสถียรเมื่อกี้ก็คือ 3 บวกถูกไหม เพราะอยู่หมู่ 3 ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือ NaOH ในอัตราส่วนโดยโมลเท่ากับ1ต่อ3จริงหรือเปล่า ก็มาดูครับ โดยปกติแล้วเนี่ยครูทดให้นะ มันจะ NaOH เนี่ยมันจะแตกตัวเป็น Na บวกกับ OH ลบครับ และประจุ OH ลบเนี่ยจะไปจับกับ Z3 บวกครับ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับนักเรียน มันก็จะได้เป็น Z นะครับ วงเล็บ OH ห้อย 3 บวกกับ Na จากนั้นดุลสมการหน่อยนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่าข้อนี้เนี่ยอัตราส่วน1ต่อ3จริงหรือเปล่า สังเกตนะ ฝั่งขวาครับ OH มันห้อย3นะ มีอยู่ 3 ชุดเลยอ่ะพูดแบบชุดนะ แสดงว่าฝั่งซ้ายนะครับ NaOH ครูต้องดุล 3 ครับ พอดุล 3 เนี่ย Na มันก็จะเป็น 3 อะตอมทำให้ฝั่งขวาครูก็ต้องดุล 3 ด้วย โอเคนะ ตอนนี้ Z เท่ากันแล้ว Na เท่ากันแล้ว และ OH ฝั่งซ้าย 3 ฝั่งขวาก็ 3 แสดงว่าเท่ากันหมดแล้ว เห็นไหมครับ อัตราส่วนก็คือ 1 ต่อ 3 หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าข้อ 3 เนี่ยเป็นการรีเช็คครับ ว่าเราทราบหรือเปล่าว่า Z อยู่หมู่ 3A ซึ่งมันก็ตรงเป๊ะๆเลยถูกไหมในอัตราส่วน 1 ต่อ 3 โอเคนะ ตอนนี้ครับเราทราบข้อมูลหมดแล้วครับนักเรียน ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ต่อไปครับเราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันเลยนะครับ โอเค ข้อนี้นะครับกอไก่ข้อถามว่าข้อใดถูกนะกอไก่ธาตุทั้ง 3 เป็นโลหะก็ถูกไหมเป็นโลหะทั้ง 3 เลย แล้วก็รัศมีอะตอมของ Z มากกว่า Y มากกว่า X โอเคครับ ถ้าสมมุติว่า เขาพูดถึงรัศมีอะตอมเนี่ยนี่คือสมมุติว่านี่คือตารางธาตุนะ รัศมีอะตอมครับจะมีแนวโน้มเป็นแบบนี้แบบนี้ครับ ฝั่งขวาคือเล็ก ฝั่งซ้ายคือใหญ่ ด้านบนคือเล็ก ด้านล่างคือ ใหญ่ แล้วนักเรียนเห็นไหมว่า x อยู่หมู่ 1 อยู่ตรงนี้ y อยู่หมู่ 2 แล้วก็ z อยู่หมู่ 3 หมายความว่า รัศมีอะตอมของตัวไหนครับ มีขนาดใหญ่ที่สุดคำตอบคือ x ถูกไหมเนี่ยถ้าอยู่คาบเดียวกันก็ดูจากขวาไปซ้ายครับ x เนี่ยใหญ่สุด แต่ในนี้เขาบอกว่า z ใหญ่สุดแสดงว่าผิดครับ โอเคนะ ต่อไป เรามาดูข้อขอไข่กันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ข้อขอไข่ครับเขาบอกว่า ค่าพลังงาน ionization ลำดับที่ 1 นะครับ ของ Z จะมากกว่า Y จะมากกว่า Z เมื่อพูดถึงค่าพลังงาน ionization สมมุติว่านี่คือตารางธาตุ ค่าพลังงาน ionization ครับ เราจะคิดได้แบบนี้ ตรงนี้นะครับก็คือจะน้อย ตรงนี้จะมาก ตรงนี้จะน้อย ตรงนี้จะมาก แล้วก็เป็นธาตุอะไรครับธาตุ x ธาตุ y ธาตุ z ถูกไหมถ้าเรียงตามหมู่ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันอยู่คาบเดียวกันใช่ไหมดังนั้นเราดูข้อมูลชุดนี้ครับ ถ้าเราดูนะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า Z มีค่าพลังงาน ionization มากที่สุดรองลงมาก็คือ Y แล้วก็ X มีค่าพลังงาน ionization น้อยที่สุดถูกไหมครับโอเคแต่นักเรียนครับ ครูขออธิบายอีกนิดหนึ่งนะเผื่อว่าแบบใครที่ยังแบบไม่เข้าใจพื้นฐานค่าพลังงาน ionization หรือว่า IE นะครับมันคืออะไร มันคือพลังงานนะครับที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอน 1 อนุภาคออกจากอะตอมในสถานะแก๊สกลายเป็นไอออนบวกนะครับทีนี้ถ้านักเรียนดูข้อนี้ดีๆเนี่ยเฮ้ยมันถูกนะเพราะว่า Z มากกว่า Y มากกว่า X แต่ถ้านักเรียนไปเรียนลึกจริงๆแล้วก็ไปดูค่าพลังงาน ionization จริงๆครับปรากฏว่าค่าพลังงาน ionization นะครับของดูนะอันนี้หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 3เนี่ยมากสุดอะไม่มีปัญหาแต่บังเอิญว่าเป็นยังไงครับข้อนี้เนี่ยหมู่ 2 กับหมู่3อะครับมันดันสลับกันหมายความว่าอะไรครับพอนักเรียนไปดูข้อมูลค่าพลังงาน ionization ในหนังสืออะไรเนี่ยปรากฏว่าค่า IE นะครับค่า IE ของหมู่ 2 ดันมากกว่าค่า IE ของหมู่ 3 คือมันเป็นข้อยกเว้นนะครับมันเป็นข้อยกเว้นดังนั้นเนี่ยเวลาเราเรียงจริงๆข้อนี้ต้องเริ่มต้นที่ y ก่อนครับแล้วก็มา z แล้วก็มา x อะไรประมาณเนี้ยข้อ 2 ขอไข่เนี่ยจึงผิดด้วยครับไปเปิดดูได้เลยนะค่าพลังงาน ionization ของหมู่ที่ 2 ดันมากกว่าหมู่ที่ 3 เฉยเลยครับมันเป็นข้อยกเว้นครับโอเคนะเสร็จแล้วต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูคอควายกันต่อคอควายนะครับเขาบอกว่าออกไซด์ของธาตุ x y และ z มีสูตรเป็น x2O3 YO และ Z2O ก็แน่นอนครับไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนใช่ไหมปกติออกซิเจนอยู่หมู่ 6 มีประจุเป็น2ลบถูกไหมครับแล้วก็เมื่อกี้ x ครับ x ของเราก็คืออยู่หมู่ 1 ก็คือเขียนเลยบวก1คูณไขว้ดูครับพอคูณไขว้แบบนี้เสร็จปุ๊บรู้เลยจะได้เป็นสารประกอบที่มีสูตรโมเลกุลเป็น x2O x2O เฉยๆนะไม่ได้ห้อย 3 ดังนั้นที่เขาให้มาคอควายก็ผิดถูกไหมเพราะเขาให้มาเป็น x2O3 ไปดู y ครับไปดู y เดี๋ยวดู y บ้างนะเริ่มต้นนะครับออกซิเจนก็เป็น2ลบแล้วก็ y อยู่หมู่ 2 ก็เป็นบวก2คูณไขว้ถูกไหมก็เป็น Y 2 O 2 ทำเป็นอย่างต่ำก็คือ YO ถูกไหมครับ YO ก็ถูกอยู่นะ แต่เมื่อกี้มันไปผิดตรงนี้ X 2 O 3 ต่อมาครับทำแล้วก็ทำให้สุดนะ มาดู Z ด้วยครับ Z เนี่ย3บวกถูกไหม แล้วก็ O 2ลบ ดังนั้นคูณไขว้ถูกไหมครับ คูณไขว้ก็จะได้เป็น Z 2 O 3 แต่ที่เขาให้มาครับนักเรียนเห็นไหม ก็เป็นแค่ Z2O เฉยๆ ดังนั้นผิดครับ คำตอบที่ถูกต้องคือต้องเป็นงองูถูกไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างองูถูกจริงหรือเปล่า ก็ไปดูกันเลยครับ เขาบอกว่าอัตราส่วนโดยโมลอย่างต่ำของธาตุ X ที่ทำปฏิกิริยากับน้ำเท่ากับ1ต่อ1ไปดูครับธาตุ X ธาตุ X เนี่ยเรารู้ว่ามันคือหมู่1ใช่ไหมทำปฏิกิริยากับน้ำครับ โอ้โหธาตุ X นี่ทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วธาตุ X อยู่หมู่1ด้วยเนี่ยโอ้โหเกิดปฏิกิริยาการระเบิดครั้งใหญ่แน่นอนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็น XOH บวกกับแก๊สไฮโดรเจน นั่นเอง เห็นไหมครับ อัตราส่วนเลขข้างหน้ามันคือ1ต่อ1ชัดเจนเลยนะครับ1ต่อ1ชัดเจน ตรงนี้นักเรียนบอกเอ้ยครู แล้วเวลาดุลสมการมันไม่เท่ากันหรือเปล่า ฝั่งขวาเนี่ยไฮโดรเจนมัน2อีนี่1เป็น3แต่ตรงนี้มันแค่2เอง งั้นถ้าให้นักเรียนเห็นภาพจริงๆอ่ะครูจะลองยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ คิดถึงโลหะหมู่1ก็คืออย่างเช่น Na ครับ ลองทำยากับน้ำดูครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็น NaOH บวกแก๊สไฮโดรเจนถูกไหม โอเคครับ ดุลสมการ นะ เดี๋ยวครูก็ต้องคิดด้วยนะ แบบนี้หรือเปล่า ฝั่งซ้ายเนี่ยไฮโดรเจน4อะตอมนะ ฝั่งขวา3ครูใส่2ตรงนี้ไปด้วย2โอเค น่าจะเท่าแล้วนะ เดี๋ยวครูเช็คแป๊บหนึ่งนะ โซเดียม2อะตอมเท่ากัน ออกซิเจน2อะตอมเท่ากัน ไฮโดรเจน 2 2 4 4อะตอมเท่ากันแล้ว เห็นไหมครับ มันคือ2ต่อ2หรือว่าอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือ1ต่อ1นั่นเอง ดังนั้นงองูถูกต้องครับ โอเคนะครับ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะครับสำหรับข้อนี้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยว ครูขอฝากช่องครูด้วยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะทำคลิปมาเฉลยเรื่อยๆ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย